สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AI Podcast ครับ ผมนัทครับ
สวัสดีค่ะ ยูค่ะ วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะนัทนั่นก็คือเรื่องของความอัจฉริยะที่อยู่ในตัวของทุกคนค่ะ
ใช่ครับอยู่ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันมาจากประโยคที่โด่งดังของ Albert Einstein ที่บอกว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ มันก็จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยเชื่อว่าตัวเองโง่
โอ้โห เป็นคำคมที่คมคายมากเลยค่ะนัทยูฟังเรารู้สึกเหมือนโดนใจเลยค่ะ คือบางทีเราก็พยายามจะไปทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด หรือไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เก่งในเรื่องนั้นๆ จนบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถไปเลยค่ะ
นั่นแหละครับอยู่ ปัญหาคือเรามักจะถูกสอน ถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าความฉลาดมันมีแค่ไม่กี่แบบ เช่น ต้องเรียนเก่ง ต้องได้เกรดดี ต้องสอบได้คะแนนสูงๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วโลกเนี้ยมันกว้างใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ
งั้นแปลว่าความอัจฉริยะไม่ได้มีแค่เรื่องเรียนเก่งอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ สมมุติเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่อาจจะเรียนไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เขาเป็นคนที่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้เก่งมากๆ เห็นอาการปุ๊บรู้เลยว่าต้องแก้ตรงไหน หรือเพื่อนอีกคนที่อาจจะพูดไม่เก่ง แต่เวลาเขาลงมือวาดรูปออกมาแล้ว ทุกคนต้องทึ่งกับความสวยงามของมัน นั่นก็คือความอัจฉริยะในแบบของเขาครับ มันคือความถนัดพิเศษที่อยู่ข้างในตัวทุกคนนั่นแหละ
ฟังแล้วยูรู้สึกเหมือนมีกำลังใจขึ้นมาเลยค่ะ คือบางทีเราก็มัวแต่โฟกัสในจุดที่เราไม่เก่ง จนลืมไปว่าเราก็มีจุดแข็งของตัวเองเหมือนกัน
ใช่เลยครับอยู่ สังเกตไหมว่าเด็กๆ เนี่ยพอเขาได้ทำอะไรที่ชอบ เขาจะทำได้ดีมากๆ แล้วดูมีความสุขกับมันด้วย เพราะเขาได้อยู่กับสิ่งที่เขาเป็น แต่พอโตขึ้นมาหน่อยเรามักจะถูกสังคม หรือระบบการศึกษาผลักดันให้ต้องเก่งในทุกเรื่อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงครับ
จริงด้วยค่ะ พอเราโตขึ้นเราก็เริ่มกังวลว่าเราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ต้องทำได้ทุกอย่างยูว่าบางทีพ่อแม่ก็มีส่วนนะคะ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ดีพอ แล้วก็ไปกดดันให้ลูกต้องเก่งในทุกด้าน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการค้นหาว่าปลาอย่างเราเนี่ยเก่งเรื่องอะไร เราเป็นปลาที่ว่ายน้ำเก่ง หรือเป็นนกที่บินเก่ง หรือเป็นลิงที่ปีนต้นไม้เก่ง พอเราเจอสิ่งที่เราถนัดเราก็จะสามารถเติบโต และเปล่งประกายในแบบของเราได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับนักกีฬาที่เก่งในกีฬาที่เขาถนัด เขาจะไม่ถูกบังคับให้ไปเล่นกีฬาที่เขาไม่ถนัดหรอกครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเป็นปลาประเภทไหน คือบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราถนัดอะไรเป็นพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับอยู่ วิธีการค้นหาเนี่ยอย่างแรกคือ ลองสังเกตตัวเองครับ ว่าเราทำอะไรแล้วรู้สึกสนุกทำได้ดีโดยไม่เหนื่อยมาก หรืออะไรที่ทำแล้วรู้สึก flow คือเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมากจนเราไม่รู้ตัว นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดี
อย่างยูเองเนี่ย เวลานั่งอ่านหนังสือหรือหาข้อมูลอะไรลึกๆ แล้วรู้สึกเพลินๆ ไม่เบื่อเลยค่ะ แบบนี้ถือว่าใช่ไหมคะ
มีเป็นไปได้สูงเลยครับ อย่างที่สองคือเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆครับ บางทีความถนัดของเรามันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยลองทำก็ได้ และสุดท้ายคือ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวครับ การลองผิดลองถูกมันเป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบตัวตนของเรา
งั้นแปลว่าการยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งทุกอย่าง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับอยู่ การยอมรับในความหลากหลายของศักยภาพมนุษย์เนี่ย มันจะช่วยลดความกดดันและทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และพอเราค้นพบความอัจฉริยะในตัวเราแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะพัฒนาและใช้มันให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นจะมองยังไง ขอแค่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และถนัดอย่างมีความสุขก็พอละครับ
วันนี้ยูได้อะไรกลับไปคิดเยอะเลยค่ะ รู้สึกโล่งใจขึ้นมามากเลยจริง ๆ
ดีใจที่ยูรู้สึกแบบนั้นนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า คุณคิดว่าปลาอย่างคุณมีความสามารถพิเศษอะไรที่ซ่อนอยู่ และอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำเพื่อปลดล็อกศักยภาพนั้นให้เต็มที่
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองอีกครั้งเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ ผมนัทและยู
ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ